ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องในรายการที่มีความสำคัญงดงามและเข้มขลังมากๆนะครับ ในช่วงที่ เอฟ ซี พักผ่อนหลังจากที่ เลิกงานและกำลังเตรียมตัวเข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้ผมให้ชมพระสมเด็จนั่งบัววัดลำกระดานเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งมุทิตาโดยนะครับ พระครูวิมลศาสนการนะครับ หรือหลวงพ่อประหยัดนะครับ เจ้าอาวาสวัดลำกระดานกรุงเทพมหานคร ซึ่งตอนนี้ท่าน มรณภาพแล้วนะครับ เมื่อปี หกห้า นะครับ ผมให้ชมด้านในนะครับ ด้านในพระสมเด็จนั่งบัวองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จนั่งบัวพิมพ์สี่เหลี่ยม ซึ่งด้านหน้าประทับพระสมเด็จนะครับ นั่งบนฐานดอกบัวหรือดอกบุษบกนะครับ ปรากฏยันอยู่ข้างนะครับ มีประมาณ หก อักขระยันต์นะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ งดงามเข้มขลังมากๆ เป็นพระแท้ที่ดูง่ายๆนะครับ ง่ายมาก พลิกไปด้านหลัง มียันประทับอยู่นะครับ อ่า เป็น ยันห้านะครับ ตรงกลางและมียันอื่นๆอีกรอบนะครับ หรือยันพระเจ้าห้าพระองค์ แล้วมียันอื่นๆรอบ อ่า เป็นลักษณะพระพิมพ์สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ สวยงามคมชัดเข้มขลัง ไม่ต้องบอกว่า แท้ขนาดไหนนะครับ เป็นของวัดลำกระดานโดยหลวงพ่อประหยัดโดยตรงเลยนะครับ พระครูวิมลศาสนการนะครับ รายการนี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ทั้งเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครและก็ทั่วไปนะครับ ขอบคุณครับ